สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเบอร์รี่ปั่นแบบง่ายๆกันนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือนมเปรี้ยวบีทาเก้นค่ะ หรือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ สอง ก็คือ Mixed Berry นะคะ ซื้อตามห้างทั่วไปเลยนะคะ ในหนึ่งถุงมันก็จะมีเบอร์รี่หลายๆชนิดรวมๆกันนะคะ ถุงละร้อยกว่าบาทค่ะ ประมาณนี้ สาม ก็คือแอปเปิลเขียวค่ะ สี่ก็คือขิงนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่เต้าชอบนะคะ ห้า ก็คือผง Mixed Berry จาก Organic Seeds นะคะ แล้วก็เครื่องปั่นเล็กนะคะ ที่ใช้ประจำ ขิงเนี่ยก็หั่นเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนแอปเปิลเขียวก็หั่นไว้เลย มันจะได้ใช้ง่ายๆ และใช้ได้หลายครั้งนะคะ เริ่มจากการใส่ Mixed Berry เข้าไปก่อนนะคะ จำนวนก็ปริมาณก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็ใส่ขิงตามชอบนะคะ เต้าชอบก็ใส่เยอะนิดนึง แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลเขียวค่ะ จากนั้นก็นมเปรี้ยวบีทาเก้นนะคะ ใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เต้าถึงใส่ผง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผงมันไปติดก้นถ้วยค่ะ <laughs> แล้วก็อ่ะจากนั้นก็คือใส่นมเปรี้ยวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ จะได้อิ่มพอดีพอดีในหนึ่งมื้อนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็เตรียมกดปั่นได้เลยค่ะ การปั่นเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งอะค่ะ เครื่องมันจะหยุดเองนะคะ ก็รอสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นพอเครื่องหยุดเนี่ยมันก็พร้อมทานเลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเบอร์รี่ที่สร้างความสดชื่นและทำง่ายมากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ